สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนและก็คนไทยทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ มายเลิฟ เจ เจ เพิ่มนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ จะมาพูดถึงผู้เสียกระสุนนี่แหละค่ะนะคะ คือทุกอย่างที่ตัวเองพูดมาตั้งแต่ต้นนะคะ วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ยนะคะ พูดคือเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างนะคือคำพูดที่เขาพูดออกมาคือตั้งแต่ต้นเรื่องนะนะคะ น้องหายเก้าโมง ลูกนะคะ ไม่ได้หลับนั่นแหละค่ะ ทั้งๆที่ตอนแรกวันแรกบอกหลับ แต่พอมาเขาจับได้ก็บอกไม่ได้หลับนั่นแหละค่ะแล้วคนเป็นลูกก็บอก บอกป้าตัวเองด้วยซ้ำไป เผลอหลับไปสิบนาทีตื่นขึ้นมาหาน้องไม่เจอ แต่ปัจจุบันเป็นไงคะ ความผิดทั้งหลายที่เกิดขึ้นโยนไปหาลุงหมดว่าลุงเป็นคนทำนะคะ คือโยนไปให้ลุงรับผิดชอบในการที่ตัวเองเอ่ยปากสงสัยเขาให้ไปต่อสู้เอาเอง ถ้าไม่มีหลักฐานตำรวจคงไม่ออกหมายจับ เจ้าหน้าที่คงไม่ออกหมายจับ เพราะมีหลักฐานมีพยานเด็ด มีพยานชัดเจนว่าลุงเป็นคนทำมันถึงออกหมายจับคำพูดของเขา แต่ไม่หันไปมองว่าคนในหมู่บ้านของตัวเองออกหมายจับไปจับติดคุกเป็นปีสามเดือนนะคะ หลักฐานอะไรล่ะทำไมเขาถึงสู้หลุดนะคะทำไมเขาถึงสู้หลุดออกมาแล้วอย่างบริสุทธิ์นะนะคะ ก็มันจะทำเหมือนกันไหมล่ะ มันจะทำเหมือนกันกับลุงไหมเนี่ยนะคะ มันจะทำเหมือนกันไหมลองคิดดูก็แล้วกันนะคะ เอฟ ซี ลุงป้า มานะคะ ไปออกนะคะ ช่องสองคูณสี่อีกต่างหากนะคะสองคูณสี่บอกว่าไงคะ ลูกไม่ได้หลับ เห็นคนร้าย โอ้โหยถ้าเห็นขนาดนั้นนะคะ จับไปตั้งแต่สามวันแรกสิคะ ปากอมอะไรอยู่ อมอะไรอยู่ ถึงไม่พูดว่าเห็นคน แล้วทำไมออกมาหลับตื่นมาเก้าโมงหลับไปสิบนาทีอ่ะประมาณสิบนาทีตื่นมาเก้าโมงหาน้องไม่เจอแล้ว ออกตามหาจนวุ่นนะคะ ออกตามหาจนวุ่นเพราะไม่รู้ว่าใครเอาไป ถ้ารู้ว่าคนเอาไปคงบอกพ่อแม่แล้วว่าคนคนนี้ เอาน้องไปนะแม่ คนคนนี้ เอาน้องไปนะพ่อ พ่อรีบออกตามหานะเพราะคนคนนี้มาเอาน้องไป มันต้องพูดตั้งแต่วันเกิดเรื่อง จริงไหมคะ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า ไม่ใช่มาวันนี้จะบอกว่า น้องไม่ได้หลับน้องเห็นคนร้าย และทำไมไม่ยื่นเข้าไปในศาลในวันที่สืบพยาน ทำไมไม่ยื่นเข้าไปว่านี่หลักฐานว่าลูกฉันเห็นนะ ลูกฉันเห็นแบบนี้นะในการสืบพยาน เอาเข้าไปสิอย่ามาพูดนอกศาลนะคะอย่าเอาออกมันพูดนอกศาลหรือว่า รู้แล้วว่าโอ้ยยังไงยังไงก็คง มันไม่มันไม่เข้าทางเราแล้วแหละเดี๋ยวเราต้องยื่นยื่นอะไรบางอย่างแล้ว และฉันจะบอกว่าลูกฉันเห็นอย่างนั้นหรือ ฉันจะบอกว่าลูกฉันเห็นคนนี้ทำอย่างนั้นหรือ คิดการไกลนั่นน่ะคิดการไกลระวังมันเข้าตัวเองนะสิ่งที่คิดไว้สิ่งที่จะทำ ต่อไปเนี่ยคือความผิดล้วนๆโยนให้คนอื่นนะทั้งๆที่เห็นกับตารู้อยู่แก่ใจว่าลุงป้าอยู่บนสวนยางกับตัวเองในวันที่เกิดเรื่องในช่วงที่เกิดเหตุนะ ถ้าพูดแบบนี้ ให้คนอื่นเขาคิดได้ไหมล่ะ ว่าตัวเองจะไปยื่นอะไรบางอย่างในศาลต่อไปน่ะ นะคะเพื่อที่จะให้มัดลุงอย่างนั้นหรือ เอฟ ซี ลุงป้านะคะจับตาดูไว้ให้ดีนะคะ เมื่อวันที่ยี่สิบธันวาเนี่ยศาลตั้นตัดสินมาเป็นแบบไหนแล้วมันจะมีสำนวนนี้เข้าไปไหมว่าน้องเห็นคนร้าย อยากจะให้จับคนคนนี้ มันจะมีหลักฐานนี้ยื่นเข้าไปไหมรอฟังดูกันค่ะทุกคน อย่าให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น เราต้องแย้งกันได้แล้วในเมื่อบอกว่าตัวเองเห็น ไม่ได้หลับ ทำไมไม่แจ้งความจับตั้งแต่สามวันแรกตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเลยว่าฉันเห็นนะแม่เห็นนะคนนี้พ่อเห็นนะคนนี้มันต้องจับคนนี้ตั้งแต่วันแรกแล้วถ้าบอกว่าเห็นนะคะไม่ใช่ออกมาพูดนอกศาลว่าเห็น สังคมเขาจะมองครอบครัวคุณยังไง หันกลับไปดูด้วยนะ ลูกก็จะโตขึ้นทุกวัน นะคะลูกก็เริ่มเป็นสาวขึ้นทุกวัน แล้วเขาสังคมเขาเห็นแล้วครอบครัวเนี้ยทำไมนะคะเหมาสตอทางภาคใต้มาไม่รู้กี่สวนกันแล้วน่ะ และต่อไปใครจะอยากคบน่ะต่อไปใครจะอยากรู้จักน่ะนะคะ มันคืออนาคตของลูกตัวเองนะพูดอะไรออกไปน่ะ นะคะพูดอะไรออกไปหันมองอนาคตของลูกด้วย เขามองเห็นกันทั้งประเทศมองเห็นกันทั่วโลก นะคะถ้าวันหนึ่งความจริงมันเปิดเผยออกมายันศาลสุดท้ายแล้ว นะคะ ศาลสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองหวังอย่างที่ตัวเองคิดน่ะ สังคมเขาจะมองครอบครัวคุณยังไงเขาจะมองลูกคุณยังไงลูกคุณจะโตไปในอนาคตข้างหน้าไม่ใช่ว่าทำวันนี้คือทุกอย่างไปแล้ว อนาคตข้างหน้า นะคะเกิดอะไรขึ้นรับกันได้หรือเปล่าล่ะ นะคะลูกเขาโตขึ้นทุกวัน เวลาเราพูดอะไรเราต้องนึกถึงลูกเราด้วยเพราะลูกเราต้องอยู่ในสังคมอีกมากอยู่ในสังคมอีกนาน ถ้ามีอยู่มาวันหนึ่งนะคะ เมื่อศาลชั้นสุดท้ายตัดสินไปแล้วเนี่ยนะคะ ความจริงยังไงมันก็หนีความจริงไม่พ้นว่าน้องหายก่อนเก้าโมง เพราะทุกสำนักข่าวที่ไปทำวันนั้นออกข่าวตรงกัน แม้แต่คนที่ประกาศข่าวในวัน ชาปนกิจศพน่ะ ยังประกาศข่าวเลยว่าเก้านาฬิกาน้องหายน่ะ นะคะ ไหนจะในการชันสูตรศพน่ะใบแพทย์น่ะใบแพทย์ในการชันสูตรศพน้องน่ะ ระบุเวลาชัดเจนเลยเก้าโมงน้องหายน่ะ แล้วอนาคตข้างหน้าวันข้างหน้าเฮ้ย นี่นี่เธอใช่ไหมที่เป็นน้องเอ้ยเป็นพี่คนที่ น้องเสียในวันนั้นทำไมครอบครัวเธอ เขาพูดไปเนี่ยลูกตัวเองจะรับได้ไหมในอนาคตข้างหน้า ลองหันไปเห็นใจลูกบ้างนะเวลาจะพูดอะไรออกมานะความจริงตัวเองรู้อยู่แก่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งคนที่เป็นลูกด้วยแหละ ก็เข้าใจเพราะว่า นะคะถ้าถ้าสอนกันดีมันคงไม่เสริมกันเวลาแม่พูดถึงลุงในด้านลบ ลูกก็คงไม่เสริม เหมือนคลิปที่ มายเลิฟ เจ เจ เคยพูดเนี่ย นะคะถ้ามีความจริงอยู่ในใจตัวเองอยู่แล้ว แต่จะไปให้คนอื่นรับกรรมแทนเขาแทนตัวเองเนี่ยนะคะแทนครอบครัวเนี่ย ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำเนี่ยนะคะ มันก็คงไม่เสริมกันขึ้นขนาดนั้นหรอกเนาะนะคะก็คงจะมีแนวความคิดเหมือนกันแหละเนาะ แนวความคิดเหมือนกันพูดเหมือนกันนะคะมีจิตใจที่เหมือนกันนั่นแหละนะคะมันถึงต้องพูดเสริมกันขึ้นมาอนาคตข้างหน้าเลยไม่คิดว่าฉันจะต้องอยู่ในสังคมอีกต่อไปในอนาคตข้างหน้าไม่คิดเลยหรือว่าวันข้างหน้าถ้าเผื่อศาลตัดสินสิ่งที่ฉันหวังสิ่งสิ่งที่คาดหวังคาดหวังไว้น่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะมันรู้อยู่ในใจอยู่แล้วน่ะจะยอมรับในสิ่งนั้นได้ไหมล่ะ นะคะยอมรับได้ไหมในสิ่งนั้นนะคะ มายเลิฟ เจ เจ นะคะเคยนะคะ เอาพื้นดวงชะตาน้องมาดูน้องที่จากไปนะคะนะคะเป็นพื้นดวงชะตาที่เราขออนุญาต นะคะเจ้าของพื้นดวงที่จากไปแล้ว เอามาดูเพื่ออยากจะรู้ว่า นะคะ มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะคะในการที่น้องจากไป ในวัยยังเด็กนี้แหละค่ะเนาะก็คือในพื้นดวงน้องน่ะมันมีการผูกโยงผูกพันไปถึงพ่อกับแม่ด้วยนะคะ ในการที่เดินทางช่วงการเดินทางของชีวิตของพ่อของแม่นี่แหละค่ะรวมถึงน้องที่ร่วมกันนี่แหละค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าเวลาเราเดินทางอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วนะมันไม่สามารถจะย้อนกลับมาแก้ไขอะไรได้นะคะ เมื่อสิ่งที่เราเดินไปนะคะมันเดินทางไปในด้านผิดนะมันไม่มันไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาแก้ไขได้เลยว่า ฉันจะไม่ทำสิ่งนั้นฉันจะไม่ ทำอะไรอย่างนั้นนะคะเพราะมันเกิดไปแล้วนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้นะคะ ในสิ่งนั้น นะคะ เราทุกคนที่ติดตามข่าวนี้สงสารน้องทุกคน เห็นใจน้องทุกคน แต่เมื่อเราฟังข่าวข่าวติดตามข่าวมาตลอดด้วยคำพูดของคนเป็นพ่อเป็นแม่และคนในครอบครัวและคนเป็นพี่เนี่ย มันต่างกันจากวันแรกที่ให้สัมภาษณ์ ต่างกันจากวันช่วงเกิดเหตุหนึ่งอาทิตย์แรกนะมันต่างกันเลย เขาจึงมองเห็นนะคะว่าครอบครัวของคุณเป็นคนแบบไหน คลิปหน้าจะมานำเสนอคนในครอบครัวเดียวกัน อึดอัดใจจนต้องออกมาแชร์บางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามกันค่ะ คลิปนี้ยาวแล้วก็จะพูดประมาณนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกๆคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ นะคะ ก็ช่องทางช่องทางติดต่อก็คือ ที พี Skin Official นั่นแหละค่ะนะคะ ทุกคนก็คงรู้แล้วใครที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าเนาะนะคะ ก็ตามกำลังของเราเหมือนที่ มายเลิฟ เจ บอกเสมอแล้วค่ะ อย่าเกินกำลังของเรา มันจะทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ ไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือแรงกำลังใจส่งถึงลุงถึงป้า แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้า ที่ค้าขายทางออนไลน์ที่ทำ YouTube ก็ฝากเป็นกำลังใจดูคลิป ดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้านะคะ มาดิพิษของคุณรัชนีรูทินเซตของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนี้แหละค่ะ มายเลิฟเจ็บคอ <coughs> จะเริ่มไออีกแล้ว ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love นะคะ ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ